สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มานั่งคุยกับป้อมเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ใครอยากหน้าเด็กมาฟังทางนี้นะคะ ใครไม่อยากหน้าแก่หรือแก่ก่อนวัยนะคะ หรืออยากหน้าอ่อนเยาว์ป้อมมีเคล็ดลับมาบอกค่ะทุกคนค่ะ ก็อันนี้ใช้ได้จริงๆนะคะ เพราะว่า เห็นไหมคะหน้าป้อมกับยังเด็กอยู่นะคะ จะเดินทางไปหาเลข5แล้วนะคะ45 46แล้วพูดแล้วค่ะ ก็จริงๆแล้วนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ <laughs> ก็ ถ้าอยากหน้าเด็กนะคะ อันดับแรกเลย เลิกบ่นนะคะ เลิกบ่น บ่นนู่นบ่นนี่บ่นนั่น ถ้ารู้ว่าจะบ่นก็ให้หยุดนะคะ แล้วก็ เงียบซะ ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรจะพูดนะคะ เพราะว่าคนที่บ่นมากๆจะทำให้เราแก่เครียดนะคะ ดึงความแก่ความเครียด ความเหี่ยว ความย่นเข้ามาหาเรานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยาก ที่จะ แก่ก่อนวัยนะคะ เราก็ควรจะเลิกบ่นนะคะ แล้วก็ เลิกคิดมาก เลิกเอาอดีตมาคิด เลิกคิดถึงอนาคต อยู่กับปัจจุบันนะคะ แล้วก็รู้เท่าทันนะคะ แล้วก็ฝึกตามลมหายใจตัวเองนะคะ ลมหายใจออกก็รู้ ลมหายใจเข้าก็รู้นะคะ อย่าไปเอาความผิดพลาดในอดีตมาคิดมาก อย่าไปกังวลถึงอนาคตมากนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราเครียด พอเราเครียดมากๆแล้ว เราก็จะหน้าแก่นะคะ ก็ จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องง่ายๆ แต่ทุกคนทำยากนะคะ เพราะว่าจะทำได้ยังไงก็มันมีเรื่องให้เครียด มีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้กังวล ใช่ค่ะ ทุกคนมีเรื่องคิด มีเรื่องเครียด มีเรื่องกังวล แต่ว่าเรารู้เท่าทันนะคะ เราก็เอาคิดได้นะคะ อดีตเราก็คิดได้เอามาเป็นบทเรียน อนาคตเราก็คิดได้เอาไว้เพื่อวางแผนว่าเราจะเดินไปข้างหน้าแบบไหน แต่ไม่ใช่คิดอยู่อย่างนั้นตลอดเวลานะคะ ให้รู้เท่าทันนะคะ แล้วก็หยุดนะคะ แล้วเราก็จะมีความสุข แล้วก็ทำให้เราหน้าเด็ก ดื่มน้ำมากๆ นอนหลับพักผ่อนนะคะ เราจะ ทำให้เราหน้าเด็กอายุยืนขึ้นเนาะ พอเวลาเราอายุมากขึ้นแล้ว จริงๆแล้วอะ อยากมีอยากได้อยากเป็นอะ สุดท้ายก็เอาอะไรไปไม่ได้นะคะ ก็ส่วนมากป้อมก็จะ พูดแนวๆนี้เนาะ ก็อาจจะมีประโยชน์กับใครสำหรับบางคน หรือไม่มีประโยชน์ก็ ขอบคุณนะคะ ที่มาดูมาชมมาฟังกันนะคะ ไม่มีอะไรมากแล้ว วันนี้แค่มาบอกเคล็ดลับหน้าเด็ก อย่าบ่นนะคะ หยุดบ่นนะคะ แล้วก็ดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามาในชีวิตเรานะคะ คิดดีทำดีนะคะ ยิ้มไว้ค่ะทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ